สาเหตุหนึ่งของโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง โรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองอ่ะมันมีหลายประเภทมาก ภูมิคุ้มกันบางอย่างนะครับ มันสัมพันธ์กับภาวะ leaky gut หรือลำไส้รั่ว รวมถึงภาวะที่เชื้อแบคทีเรียในลำไส้ไม่สมดุลกันนะครับ ในผนังลำไส้ของเราเนี่ยจะเป็นแหล่งที่อยู่ของพวกเม็ดเลือดต่างๆ ของระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ จะอยู่บริเวณลำไส้เยอะมากเลย ที่คอยดักจับทำลายเชื้อโรคนะครับ ที่เรากินอาหารที่เป็นอาหารแสลงเอยหรือว่ากินอาหารที่มันไม่ดีเอยหรือกินยาปฏิชีวนะบ่อยๆเอยพวกนี้ก็จะทำให้เชื้อที่อยู่บริเวณลำไส้ของเราเกิดการเสียหายนะครับ พอมันเสียหายปุ๊บก็อาจจะทำให้ผนังของลำไส้ของเราอ่ะมันมีการสูญเสียไป มันก็อาจจะทำให้เวลาเรากินอาหารอะไรไปปุ๊บเศษอาหารแทนที่จะผ่านลำไส้ผ่านผนังลำไส้ไม่ได้ต้องถูกย่อยก่อนถึงจะผ่านได้ พวกสารอาหารที่มันไม่ถูกการย่อยเต็มที่อ่ะมันผ่านไปได้ หรือว่าเชื้อโรคผ่านเข้าไปได้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มันก็ไปกระตุ้นทำให้ภูมิคุ้มกันที่อยู่บริเวณลำไส้เนี่ยทำงานเยอะมากขึ้น